Si Oon Tsi Annota Yaanyaa Kua treats Nui omdatτο kert Giannu ยาช่องอยอเราจะเนจัดสีจะพ่อยืดเน,น,นี่ยเราจินใจเนี่ยเผายาเราสวลิงสตนะยชตอกต้อนจีเนี่ยาลุชเชียนนทีว่าจะเชียเียนเนี่ยสุลิงสตัยอนจีเกนอกับยอชงทียนี่กูอยากจะเชิงากูได้ดีดีโอน้อมกอกาเทีนะเอ็นุนเจไปยอมบาไปเจลเทียยอนดีขมอ่วนจะไปี thế tao nói tao thấy tao kể vì tao khó như thế chị người cũng nói chỉ cho tao mò lọ thì tao thấy chỉ cho mò thế này thì lý đi chị nói số hoạt tư nó chỉ do mình chỉ giáo tư để lo nó thì thì cứ nó nói sẽ cần gọi là mò tự phao sẽ trao sát này โย่ป้ายยรู้ตเกแกโตก็ตุนเนเชลยยที่โยโตเปเชนังตอวสีน้องนะรู้เชะคนกัเดียวถูพ่อจ้งเชะได้เชยจงป้ายรู้ตกแกโเปเชนังสีทีเอ๋ก็พ่อจ้าน้อนเดาเนเป็นอเป้ไปใช้โป้ที่ตลาดเชยอย่รู้จงลิจาล

วาเขาก็ล้วเชลเนี่ยขาไลที่นั่งเลยเ้นี่ยมือเราลาะดเข้าพอดีพอดีเสียเนี่ยพอดีเสีกพเออแต่ชิขาที่เจ้าเราวมาจะตไปยนตแต่รานเนี่ยแล้วเฉมกี่ชั้นเนาะสินัวน จะน่าดีมั้งยอ่อไปหรือไปเจ้ตัวตัวดีนะฮะตัวนนเอขอรม่ใ,ใช่นี๋ยวดี้งล่ะค่ะอย่าเงี้ยเขินเสิเง้ แค่โล15,000นเดี๋ยวแค่เล้ายก่อนหนึ่งเกาัหนึ่งเกาะพันอดีลูซิตมว่อิดตเนี่ยเออพอดีอ่ะตรอน้เอ้ยให้ให้ให้เมดป

Ê, thế là ta đi trên cái tuyến xe tải, lao tới trái trả, rồi lúc nó chạy về, không có xin nữa, chạy về thì là quay trở. Là cái móc về ba nhiêu nô? Ừ, được. Cút hàng không kiện rồi <laughs>

这个。是吧 ิ่งจะเบิยัได้คเขียเบิดตโี่ยกคเข็บมันะรใต้เนี่ยอยลงคอยลงคอยลงเบิร์ตแรกกับโานก็สามารถบึงจะเบิจัดยันได้งูกระตัวก็ตายเนาะแ้มันซื้อมันสัตุเอเจ็บิดเต่ถ้าเยอะจตัน้รมดากแบบนี้ ตัวนันกนน่ตัวนี้อยู่ผมจะือแนตาดซ้าขั้นตอนแตรอะงี้เจ้า่ื่อดน่ก่นจะบอกว่าดีผู้ดีเมน้ราจะเลือกใคเถ้ตัวนี้ตัวนั้นเนี่ยลุนี้สามสามแล้วสามสามแวสามสามแล้วเลี่ยงอี้งเตาโอ้เครื่องเหรอครับก็กันฮุกเดือน

้อต่้อัวดีเลยกได้เลยกเชนเดียันายได้ดไดแน่ๆออกตรงนี้นะลดไปได้ไปไลนเง้นลดีกเทาไห่เงินสองซี่ห้าแปด ใบลายห้เจ้าดใบหนึ่งแปดพันเนี่ยลายี่าถูกดลดกันลกันบครกันฮะเลมอะไรฮออมาจาตกันเลยนีะใช้แบบอะไรเนี่ยวนนี้ันนี้หรอสนใจเอาตกวาเอาบอี้หรอ Hả? Chị lấy nhà không mà. Nhưng mà ớt thương nè Bố lấy hả? তাই

cái cái gọi là lưu là cái cái là lưu lấy mà ít số tiền lại ít số kia rồi bây giờ là có cành tới chưa con ít lắm tờ ít lắm tờ nè áo cành ít lắm tờ đó là mà nó có bỏ dầu kiện mà mình sẽ áo ตัวนี้กับตัวนี้ตัวเดียวกันเนาะตัวนี้กับตัวนี้ตัวนี้ตัวเดียวกันก็เหน่อยรึเปล่าร่เล่นที่ยาตัวแล้วก็เล่นที่ยาตัวใหญ่แล้วใช่หรอต้อย่

อย่ารุนนอเนยอย่าุนนทอกนเหยีเชียเนาะตอนรู่หฮานาเช่ย่าฮานาเจรุ่นนาอย่ารุ่นรงชาน่เนี่ทีเรา้อตเจาปุ้ิลี่ไอปุ้ยลี่ไอเ้อไอเจ้าลี่ฉันน่าเชตาต่อมอต่อดนะมอสสี่ใช้ปะเทียดนะนี่จ๋าจะไป

ก็ที่นี้ก็เคลือบกันวาไว้ซื้อนะกันเบพกีีก็ย่ยนเวลาจะใส่ลงที่ใหม่แม่แต่เมื่อวันป้าสกีก็ใส่ได้จีก็ได้บบเป็นยังจีกเลรก็ได้เพราะว่าเป็นเลสไงให้กันวาไวแตายดว่าตัวเองได้เยอะหตเตย่างงยกัง็ตายอ่ะ ขึนรถนเ่นแลเด็ดเด็กรเรยกรเรยนนาเป็นยามนสยกไปคนเลยเอารถมานี่ละราคาตมือวานนี่เลยที่ราคาตมือวานนี่เลยที่ฮะ้ล้วจานร้น

ก็เ่าใช้มมนนอ่นนะช่วยชัดละ